จูเรานะครับหักได้ด้วยเหรอนะครับมันเป็นอวัยวะที่นุ่มๆปกติแล้วการหักนะครับจะต้องเป็นอวัยวะที่มีความแข็งเช่นกระดูกนะฮะกระดูกถ้าหักป๊อกเนี่ยคือหักจริงนะครับกระดูกหักแต่อวัยวะที่นุ่มนะครับเช่นเนื้อตรงนี้นะครับหรือเอ็นเนี่ยปกติจะไม่หักจะเป็นการฉีกขาดมากกว่านะครับฉะนั้นเนี่ยจูจึงเป็นอวัยวะอย่างเดียวนะครับที่เป็นอวัยวะที่อ่อนนุ่มแต่หักได้เพราะอะไรทราบไหมครับเพราะว่ามันมีการแข็งตัวได้นะครับเมื่อแข็งมากๆอาจจะเกิดการหักเกิดขึ้นนะครับจริงๆแล้วการหักก็คือการฉีกขาดอย่างทันทีนะครับของชั้น เอ็น นะครับที่หุ้มกล้ามเนื้อฟองน้ำนะฮะในองคชาตนั่นเองนะครับชื่อว่าชั้นทูนิก้าอะบูจิเนียเพราะนั้นเนี่ยเมื่อมีการหักลักษณะของมันคือ สมมติว่าการแข็งตัวขององคชาตนะครับมันก็จะหักป๊อกแบบนี้เราถึงเรียกว่าหักจริงๆชั้นที่เรียกว่าทูนิก้าอะบูจิเนียคือแผ่นเอ็นนะครับที่หุ้มล้อมรอบกล้ามเนื้อฟองน้ำนั้นมันมีการฉีกขาดอย่างกระทันหันทำให้การแข็งตัวมันหักป๊อกแบบนี้นะฮะเราก็เลยเรียกว่าภาวะจูหักฉะนั้นอาการของคุณผู้ชายถ้าเห็นก็คือจะเห็นว่าจู่ๆเนี่ยจากการแข็งตัวเจ็บทันทีมีการบอบช้ำมีการรอยแดงรอยเขียวทันทีส่วนใหญ่จะเกิดจากท่าต่างๆในการมีเพศสัมพันธ์เรามีการวิจัยกันนะครับพบว่าสมมติเราแบบเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของภาวะจูหักครึ่งหนึ่งหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายที่มีจูหักเนี่ยเกิดจากท่า woman above ครับคือท่าที่ผู้หญิงอยู่บนอีก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเกิดจากท่า doggy style ครับและอีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเกิดจากท่า missionary position นะครับก็คือท่าทั่วไปที่มีการใช้คือผู้หญิงอยู่ล่างผู้ชายอยู่บน
เราจะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศไหมยังจะมีอารมณ์ร่วมไหมและร่วมเพศได้ไหมครับ
ไม่ต้องห่วงครับคุณหมอจะมีการซ่อมแซมนะครับให้มันกลับมาคืนนะครับเพียงแต่ว่าผลเนี่ยอาจจะมีอยู่บ้างครับเพราะว่ามันก็ถือว่ามีเรื่องของแผลเกิดขึ้นก็กลายเป็นแผลเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานอาจจะไม่ดีเท่าเดิมแต่เน้นนะครับว่าแค่ไม่ดีเท่าเดิมเพียงแต่ว่าไม่ได้เสื่อมสมรรถภาพแน่นอนนะครับไม่ต้องกังวลใจนี้จุดหลักสมมติว่าจากเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอมีปัญหาปุ๊บอาจจะดีน้อยลงจากการที่มีแผลเนี่ยนะครับอาจจะเหลือสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่บางท่านที่มีปัญหานะครับอาจจะมีปัญหาแล้วทำให้อนาคตเช่นจูไม่แข็งขาดอารมณ์ร่วมนะครับมีปัญหามากถึงครึ่งๆนะครับที่เหลือเป็นเพราะจิตใจด้วยครับอย่าลืมว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาครับถ้าเรามีประสบการณ์หนึ่งครั้งถูกไหมครับเราก็เหมือนกับช้ำชอกใจกระแทกใจนิดนึงว่าเราเคยเจอมานะครับเราก็มีความกังวลใจนะครับพอมีเพศสัมพันธ์ครั้งหน้าถึงแม้จะแข็งได้เนี่ยเราก็กลัวความวิตกกังวลแล้วก็ความกลัวเนี่ยทำให้เกิดความเครียดเราก็จะมีเพศสัมพันธ์ได้ลำบากนะครับการแข็งตัวก็จะไม่ดีตรงนี้ก็ทำให้เราเนี่ยเกิดปัญหาทางเพศมากขึ้นนั้นถ้ามีปัญหาเนี่ยก็ต้องค่อยๆปรับจิตใจนะครับในอันดับแรกหลังจากรักษาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องรอสักพักใหญ่นะฮะรอนานขนาดไหนเนี่ยคุณหมอจะเป็นคนบอกขึ้นกับว่าการฉีกขาดเกิดขึ้นมากขนาดไหนนะครับรอจนซ่อมแซมนะครับแล้วก็กลับคืนเป็นปกติสักพักใหญ่นะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆเริ่มมีใหม่นะครับแล้วก็ปรับปรุงจิตใจนะครับสร้างความมั่นใจกลับคืนมาแล้วก็จะมีเพศสัมพันธ์ได้ครับผม